สวัสดีค่ะคุณพ่อ
อ้าวจะไปไหนกันแล้วลูกวันนี้
ไปเยี่ยมคุณอาพริมค่ะ
อ๋อก็ดีนะเอ๊ะแล้วอาการคุณพริมเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วลูก
หืมคุณพ่อคะ มีหมอเทวดาอย่างคุณนุกลับมาแล้วนะคะ มีเหรอคะที่คุณอาพริมจะยอมดื้อไม่ยอมหายวันหายคืน
<laughs> พ่อว่านะ ไม่ใช่เฉพาะคุณพริมละมั้งที่หายนะหมอเทวดารักษาอย่างนี้นะก็ อืมพ่อน่ะดีใจนะ ที่เห็นลูกกลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง
พ่อคะ มนทราบนะคะว่า มนน่ะทำให้คุณพ่อกังวลใจมาตั้งนาน มนขอโทษค่ะ
อืมไม่เป็นไร แล้วพ่อก็ฝากบอกคุณทุกคนด้วยนะ ว่าที่หน้าที่หลังอย่าทำกับลูกสาวพ่ออีกรับรองว่าคราวหน้าพ่อไม่อภัยให้แน่ สร้อยสวยนะลูก เส้นนี้ใช่ไหมที่คุณนุเขามอบให้ลูกเป็นของขวัญวันเกิด
นี่ คุณพ่อจำได้ด้วยเหรอคะ
<laughs> ลูกรักทำไมพ่อจะจำไม่ได้ แม้กระทั่งแววตาวันแรกที่ลูกเอาสร้อยมาให้พ่อดูพ่อก็ยังจำได้
ดังเหมือนเทวา ให้เธอได้มาพบฉันแต่เพราะอะไร ที่กันเราห่าง